สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ ผมจะพามา ดูกำแพงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เป็นกำแพงเมืองลูเซิร์นนะครับ ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนนะครับท่านผู้ชม เป็นกำแพง ลูเซิร์นซึ่งกำแพงนี้สร้างมานานแล้วครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นกำแพงที่ไว้ สำหรับ ปกป้อง เมืองนะครับ ก็คล้ายๆกับกำแพงเมืองจีนนะครับ แต่ว่ากำแพงนี้จะเล็กนะฮะ ผู้คนสามารถขึ้นไปได้ด้านข้างเท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถขึ้นไป เหมือนกำแพงเมืองจีนได้นะครับ แต่ว่าความสวยงาม ของกำแพงลูเซิร์นนั้น สวยครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ด้านหลัง และเสร็จแล้วก็จะมี เขาปิลาตุสอยู่ด้านหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ ก็ สภาพต้นไม้ก็ไม่มีใบนะครับ ก็เลยทำให้ดู ค่อนข้างจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ความสวยของกำแพงก็ยัง เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกำแพง ด้านทางโน้นนะครับ ว่าจะสุด ถึงที่ไหนนะครับ ที่ขึ้นมาทางข้างหลังเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับ โปรดติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ กำแพงเมืองลูเซิร์นก็จะมีทางขึ้นนะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นของกำแพงเมืองนะครับ ก็สามารถ ขึ้นไปได้นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ วันนี้ก็คงไม่เปิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม วิวทัศน์ของกำแพงเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม เป็นกำแพงที่สร้างมาสำหรับ ปกป้อง เมืองนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ มีถนนลอดข้ามอุโมงค์นะครับ ซึ่งไปฝั่งริมน้ำกำแพงเมืองลูเซิร์นจะทอดยาวไปถึงฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมนะครับทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับท่านผู้ชมครับ ถนน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ เป็นถนนเข้ามาดูวิวฝั่งเทือกเขานะครับเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ หน้าหนาวครับท่านผู้ชมครับเป็นบ้านเก่าๆนะฮะท่านผู้ชม สำหรับตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นห้องอาหาร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้น ทางด้านข้างนะครับ ไม่ได้ขึ้น ใกล้ๆ กำแพงนะครับ เพราะว่า ชันมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นหน้าหนาวครับ ต้นไม้ก็ไม่มีใบนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ทางขึ้นข้างกำแพงก็จะมีทางขึ้นทางนี้นะครับ ต้นไม้ที่ ได้รับอากาศหนาวทำให้ เหี่ยวแห้งไป แต่ไม่ตายนะครับต้นไม้นี้ เพราะว่าจะผลิใบเฉยๆครับ ใบไม้ร่วงไปเฉยๆ ชมฝั่งนี้รอบๆก่อนนะครับ น่าจะมีนักท่องเที่ยว นานๆจะได้เจอทีครับช่วงนี้ ขึ้นมาสูงหน่อยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาจะเลี้ยงวัวนะครับ นี่ครับวัวนี่ก็จะกั้น รั้วสายไฟอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ มีคอกวัวอยู่ ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสำหรับทำ ผักนะครับปลูกผักผลไม้ สำหรับหน้าร้อนนะครับ นี่ฮะ การ์เทนคิด แต่ตอนนี้หน้าหนาวนะครับ ก็ไม่มี ใครปลูกอะไรเลยครับ เป็นเหมือนป้อมนะครับตรงนี้ เหมือนป้อมของกำแพง โอ้ทอดยาว จาก ฝั่งหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงวัวนะครับ ไบซันนะ น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม ก็มีร้านกาแฟด้วย เขาจะเลี้ยงวัวตาม ข้างบน ข้างๆกำแพงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับดูวัวของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ตัวใหญ่ มีกี่ตัว สี่ตัวครับท่านผู้ชม ไม่เหมือนวัวบ้านเรานะครับ นี่ก็จะเป็นคอกวัวนะ ข้างในก็จะมีเลี้ยงไก่ด้วยนะท่านผู้ชมครับ ข้างๆกำแพง แต่วัวนี้ ขนยาวมากนะครับท่านผู้ชมครับ สีดำสีน้ำตาล นี่นะครับเป็นโรงวัว ข้างกำแพงครับท่านผู้ชม กำแพงเมืองลูเซิร์นครับ สงสัยวัวไม่เคยเห็นคนต่างชาติครับมองใหญ่ ครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชม เดินต่อนะครับ นี่นะครับ จากโรงเลี้ยงวัวเมื่อกี้ก็จะมา ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็น วิวทัศน์ที่สวยงาม ข้างล่างก็จะเป็นสนามบอลด้วยนะครับ ข้างหลัง กำแพงก็จะเป็นเขา พิลาตุส เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างล่างเป็นสนามบอลนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ เดินลงไปข้างล่างตรง กำแพงครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับกำแพงที่ทอด ยาวระหว่างเมืองลูเซิร์นครับ อันนี้เป็นต้นอะไรไม่ทราบครับ มีลูกเล็กๆ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับไม่ทราบชื่อนะครับ ต้นไม้ไม่มีใบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็แห้งแต่ไม่ตายนะ พอถึงหน้าร้อน ก็จะผลิตใบขึ้นมาใหม่ จะดูสีเขียว สวยเลยครับ นี่ครับเป็นที่ลอดกำแพงนะครับ ทางขึ้นกำแพงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าปิดนะไม่สามารถขึ้นไปได้ ข้างบนจะเป็นทางเดินเล็กๆนะครับ ขึ้นตรงข้างบนนี้ครับ ตรงประตูตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นทางเดิน เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างนะครับ ลูเซิร์นเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเป็น เมืองที่ เงียบครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยว ก็หายไปเยอะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของ กำแพงเมืองลูเซิร์นแล้วนะครับท่าน นี่นะครับ ก็จะสิ้นสุดตรงนี้ ก็จะเป็นกำแพง ที่กั้นนะฮะเมืองลูเซิร์น จากเทือกเขาฝั่งโน้นครับที่เราเดิน กันมาเมื่อกี้นะครับก็มาถึงจุด สิ้นสุดตรง ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับทางเดินขึ้นไปกำแพงนะฮะ ก็จะล้อมเมืองลูเซิร์นไว้อยู่นะครับกำแพงนี้ ครับผมท่านผู้ชมครับจากจุด ที่ปากประตูตรงโน้นนะครับ ก็จะมาสิ้นสุดนะครับ ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับผม ก็เป็นอันสิ้นสุดของ กำแพงเมืองลูเซิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ